สวัสดีครับสำหรับ แฟนๆชุดขยันนะฮะฮานอยนะครับ วันนี้วันที่สิบแปดนะฮะเดี๋ยวให้ดูผลของเมื่อวานวันที่สิบเจ็ดก่อนนะครับ ผลเมื่อวานออก สามฮานอยเหมือนเดิมนะฮะ สองสี่ห้าสองเก้านะครับอันนี้น้อยพิเศษในช่วง พิเศษนะครับ สองศูนย์สี่แปดเก้าอันนี้น้อยธรรมดาอันนี้ วาย วี นะครับ เอามาดูผลนี้ก่อนนะสองสี่ห้าสองเก้าว่าเจอหรือไม่นะครับ สองสี่ห้านะครับสี่ห้านะครับ ตรงนี้นะฮะ สองเก้าไม่มีนะฮะ ไม่มีสองนะครับเมื่อวาน สองศูนย์สี่แปดเก้านะครับน้อยธรรมดานะ ศูนย์สี่มีอยู่แล้วครับ อ่าในกลุ่มที่สามนี่นะครับ ส่วนนอย วี ไอ พี เจ็ดเจ็ดศูนย์แปดหนึ่งนะฮะ เจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์อยู่ไหนเอ่ย เจ็ดศูนย์อยู่นี่ครับที่หนึ่ง อ่าก็จะเข้าอยู่สามตัวนะ ส่วนตัวนี้ก็เข้า ตัวเน้นด้วยนะครับ เข้าตัวเน้นให้ด้วยนะฮะ อืม นะครับเดี๋ยวเราไปหาวันนี้กันต่อนะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับ จะโดนใจท่านผู้ชมหรือไม่นะครับ ไปเลยครับ มาวันนี้นะ วันนี้จับแบบลักษณะเดิมไม่ได้นะครับ ใช้ตัวนี้เป็นตัวแปรนะหกแปดห้าในการดึงตัวเลขออกมานะครับ ดึงจากในกลุ่มนี้นะฮะ เนื่องจากสองสูตรนี้ชนกันไม่ได้นะครับ ชนกันไม่ได้นะครับเลขกระจายนะครับ อ่าเริ่มไล่ที่หกก่อนนะครับหกมีหนึ่งหก ศูนย์หก เก้าหกนะครับ เจ็ดหกนะฮะ สี่หก เก้าหกไปแล้วนะครับ สองหก สามหกนะครับ หกแปดนะฮะ จะหมดแล้วนะครับหกห้าอ่าหกห้านะครับ หกห้านะฮะ หมดแล้วอ่าต่อไปเลขแปดนะครับ เลขแปดนะครับ แปดมี เก้าแปดนะครับ แปดหกก็อยู่ในนี้นะครับ ห้าแปดนะฮะ สี่แปดนะครับ สามแปด สองแปดนะครับ สามแปดสองแปดหกแปดนะครับแปดศูนย์ เก้าแปดมีหรือยัง เก้าแปดไปแล้วนะฮะ หกแปดแปดห้าห้าแปดไปแล้ว โอเคต่อไปเลขห้านะครับ ห้าลงชี้ลงข้างล่างหน่อยนะครับ เลขห้านะครับเลขห้ามี เก้าห้านะครับ ห้าแปดก็อยู่ในตรงนี้นะ เลขห้านะครับ หาเลขห้าไม่เจอนะฝั่งนี้ หนึ่งห้า สามห้านะครับ หกห้า ห้าแปด โอเคก็มีประมาณนี้นะมีเลขชนกันด้วยนะครับ หกห้าตรงนี้มีอยู่แล้ว ตัดออกนะครับ ทั้งหมดก็มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดตัวนะครับ ขอคัดเน้นที่เลขสามกับเลขห้านะครับ ขอคัดที่สามกับห้านะครับ เลขสามก็จะมี สามหก สามแปดนะครับ สามห้านะ ส่วนเลขห้า มี หกห้านะครับ ห้าแปดนะครับ เก้าห้าแล้วก็ หนึ่งห้านะครับ นะฝากไว้เท่านี้นะครับวันนี้นะชุดขยันนะครับ อ่าบังตานิดนึงนะฮะ ถ้าจับชุดชนนี้นะที่เด่นหน่อยก็จะมี สามห้านะครับ เก้าห้านะฮะ หนึ่งห้านะครับ นี่นะ สามห้าเก้าห้าหนึ่งห้าที่เด่นๆหน่อยนะครับ เด่นขึ้นมาสักนิดนึงนะครับ หรือจะเด่นมากก็ได้นะครับ เพราะเราเน้นมาที่สามกับห้าแล้วนะครับ ก็สรุปประมาณนี้นะครับสำหรับชุดขยันวันนี้นะครับ ก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับทุกสิ่งอย่างเป็นแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณของท่านในการรับข้อมูลให้ด้วยนะครับ อ่าส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ